สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับสรุปผลการแข่งขันนักชกไทยในศึกวันลุมพินี 34 ครับประจำวันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2566 นะครับแข่งขันที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับรายงานผลกับผมแอดมินบีเหมือนเดิมครับ นักสู้ไทยแข่งขันทั้งหมด 9 คู่ครับสัปดาห์นี้ครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่ครับจะเป็นอย่างไรบ้างนี่ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ เป็นทางด้านของเพชรชาติชายไฟจิกมวยไทยครับนักชกจากไทยครับกางเกงสีดำครับ เจอกับเวยซื่อคินครับนักชกจากจีนครับต่อยกันกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทครับ127 ปอนด์ครับ มาดูว่าวันนี้เพชรชาติชายครับหงายเก๋งไปก่อนครับโอ้โหโดนนับ8ยกแรกครับ ไปพลาดเพลินๆครับต่อยหมัดเดินลุยไปลุยมานี่โดนสวนหมัดซ้ายมาหงายตึงเลยครับยังมีอาการเมาอยู่ครับเพชรชาติชายครับ ดูฮะหน้าเริ่มที่จะเละแล้วครับพอเปิดไปต่อยแล้วเปิดหน้าครับพอโดนสวนกลับนี่ก็โดนอีกแล้วครับเพชรชาติชายครับผู้ วันนี้นี่ แกลืมแข้งลืมเข่าไปเลยครับเดินต่อยเป็นมวยสากลไปเลยครับแล้วก็ต่อยแล้วหน้าเปิดด้วยครับ โดนศอกของเหวยมานี่โอ้โหหน้าปูดเป็นนกกระปูดไปแล้วครับตอนนี้ครับเพชรชาติชายครับดูครับ โดนหมัดเย็บขวานี่ ตาบักคุงติงแทบสิปิดแล้วพี่น้องมึงดูโอ้นักชกจีนเขามีครบเครื่องครับทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่าครับ แต่เพชรชาติชายวันนี้นี่ โอ้เก็บ แบกแต่กำปั้นมาอย่างเดียวครับดูครับ แล้วก็ต่อยไม่ค่อยจะเข้าเป้าด้วยครับวันนี้วางแผนมาผิดพลาดครับ ดูฮะ เดินลุยต่อยแล้วก็แหมออกอาวุธช้าไปด้วยครับแหมเสียดายครับอาจจะเป็นจังหวะที่ ไปมี ตาปุดๆปวมๆครับ อาจจะทำให้ออกอาวุธไม่ถนัดแหละฮะนี่ครับ ช่วงท้ายปลายยก3ก็พยายามเต็มที่นะครับทางด้านของเพชรชาติชายครับ เดินแล้วเดินเล่าก็ไม่ สามารถที่จะเอานับขึ้นได้ครับสุดท้ายก็เป็นทางด้านของเว่ยซื่อคีนครับ นักชกจากจีนก็เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงเลยครับ ไปต่อกันที่คู่ที่2ครับจอมโหดออโต้มวยไทยครับ เจอกับนักชกเรียกว่ารุ่นหลานเลยครับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทครับ116 ปอนด์ครับ จับตาดูครับเกมมวยคู่นี้นี่จบไม่ครบยกนะฮะ ขยับมาหมัดสายหมัดขวาไม่โดนครับโอ้ยโดนหมัด สลบโอ้โหจอมโหดร่วงแล้วครับยกนี้น่าจะเป็นช่วงจังหวะยก2ครับ โดนไปนี่ ถึงกับยิ้มแย่ๆเลยครับจอมโหดครับวัย34 35ครับเจอกับ รุ่นน้องวัย20ต้นๆห่างกันประมาณ12-13 ปีครับโอ้ โดนอีกแล้วครับโอ้โหทรงชัยน้อยเก็บมาโหดจริงๆครับ โดนไปนับที่2ครับจอมโหดครับ ไหวไหมฮะ ยังพยักหน้าสู้ต่อครับ ทรงชัยน้อยขยับกระโดดทีไปหมัดขวาลงเลยครับจอมโหดเรียบร้อยครับจบยก2ครับ โอ้โห มาแรงจริงๆครับเป็นทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับ เอาชนะไปได้ในยกที่2ครับพร้อมกับคว้าโบนัส 350,000 บาทครับ ลุยกันต่อที่คู่3ครับเสือคิมสจ.โต้งปราจีนครับ เจอกับซามานอัสซูริครับนักชกจากอิหร่านครับกติกามวยไทยรุ่น catchweight 140 ปอนด์ครับ มาดูครับอีกหนึ่งคู่ที่จบไม่ครบยกเลยครับ ไฟแรกเปิดตัวไปนี่พ่ายน็อกครับเสือคิมครับไฟนี้เป็นไฟที่2ครับหลังจากที่ห่างหายไปร่วม 3-4 ปีแล้วฮะ กลับมาจากการที่คุณชาตรีครับให้ทางค่าย PK เสียแขกนี่ติดต่อกลับมาเพื่อ กลับเข้าสู่เส้นทางนักชกอีกครั้งหนึ่งครับ ดูว่าไฟนี้เนี่ยจะแจ้งเกิดได้สวยหรูขนาดไหนครับ วันนี้ก็มาค่อนข้างที่จะรัดกุมครับเสือคิมครับเสือร้ายเมืองจันทร์ครับ ขยับมาก็หาจังหวะที่จะต่อยหมัดสับศอกครับเสือคิมครับสามานก็ขยับขยับโดดหมัดขวาโดนศอกขวาโดนหมัดซ้ายหมัดซ้ายหล่นเลยครับโอ้โหวันนี้ศอกคมจริงๆครับเสือคิมไหวไม่ไหวครับซามานยังตั้งหลักอยู่แต่เหมือนกับ ตาจะลอยๆกรรมการจ้องแล้วไม่ไหวครับโอ้โหเจ้าตัวยังงงอยู่เหมือนจะลุกขึ้นมาสู้ต่อแต่ว่า กรรมการดูจากสายตาแล้วเหมือนกับตายังลอยอะฮะ ยุติการชกไปยกแรกเท่านั้นครับตัวเจ้าตัวยังงงๆอยู่ครับซามานครับ โอ้โหเดินกลับมุมไม่ถูกเลยครับ เสือรู้จริงๆครับเสือคิมครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่1ครับพร้อมกับคว้าชิบโบนัสครับ 700,000 บาทเลยครับโอ้สุดยอดจริงๆครับเสือคิมครับ เจ้าตัวนี้ถึงกับอึ้งดีใจสุดขีดเลยครับแสดงความยินดีด้วยครับน้องชายครับไปต่อที่คู่ที่4ครับ10,000โค้ชนายครับเจอกับมิเกลตรินดาเด้ครับนักชกจากโปรตุเกสครับมวยไทย catchweight 147 ปอนด์ครับจับตาดูจังหวะนี้ครับขยับขยับมากะจะบวกหมัดแรกครับกลายเป็นถลำเสียหลักโดนยัดเข้าไป โอ้ นี่ตอนนี้เหมือนกับจะ สลบวูบไปครับเสือ อู้เนี่ยยังมีสติลุกขึ้นมาสู้ต่อครับทางด้านของโค้ชนาย10,000ครับหรือว่า10,000โค้ชนายครับโดนไป1นับครับยกแรก มิเกลตัวนี้หลายคนคงจะจำได้ฝังใจครับเคยน็อกปตทมาแล้วครับในศึกไทยไฟท์ที่กรุงโรมอิตาลีครับ แล้วก็ยกแรกครับสำหรับเจ้าปตทโดนไปครับเจ้าบี มาไฟนี้นี่ ดูว่าโค้ชนายจะ ล้างแค้นแทนคนไทยได้ไม่ได้แล้วครับโอ้โหนี่ฮะ จังหวะที่ มีโอกาสฟันศอกก็ได้เสียวเหมือนกันครับ วันนี้โยนแข้งซ้ายไปครับมิเกลยัดเข่าขวาสับศอกยัดเข่าขวาสับหมัดเอ้ยโอ้โดนชุดนี้ไม่เหลือแล้วครับตัวทองนี่ไปเลยครับ โอ้โหโดนชุดใจไฟกระพริบครับ10,000ครับไม่รอดครับ เกมจบยกแรกครับเป็นมิเกลตินดราเด้ครับจากโปรตุเกสครับชนะน็อกไปได้ในยกที่1ครับ พร้อมกับคว้าโบนัส 350,000 บาทครับเรียกว่าทุบนักชกไทยน็อกรวด2รายแล้วครับน่าติดตามจริงๆครับ ไปต่อที่คู่5ครับ พระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับอัคราม ฮามิดีครับนักชกจากแอลจีเรียครับกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทครับ 125 ปอนด์ครับอันนี้นี่เป็นไฟแรกครับของเจ้า พระจันทร์ฉายครับโอ้ยหมัดซ้ายหล่นเลยครับ นี่ยก2ครับได้นับ8ครับ เป็นประเดิมไฟแรกของการต่อยคิกบ็อกซิ่งครับหมัดวันนี้คมจริงๆครับ ไม่ใช่มีแค่หมัดตีนก็ดีครับบังดู เจ้านนท์สาวหมัดครับ พากไปพากมาเริ่มออกอีสานอีกแล้วพี่น้องยัดเข้าขวาไป ขออนุญาตนะครับ ผสมผสานครับไทยในอีสานแน่ครับ เพื่อความบันเทิงสนุกสนุกมวลมวลน้ำกัดพี่น้องนี่ยินไส้เตะไปดู หมัดซ้ายหมัดขวาพวกวันนี้ต่อยละเอียดเลยครับหมดยกสุดท้ายครับก็ไม่มีปัญหาด้วยประการทั้งปวงครับเป็นพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงครับประเดิมไฟแรกคิกบ็อกซิ่งได้ ใสๆเลยครับสำหรับเจ้านนท์ครับไปลุยกันต่อคู่ที่6ครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับเจอกับไทสันเฮริสันครับนักชกจากออสเตรเลียครับ ต่อยกันกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับ145 ปอนด์ครับเปิดฉากมายกแรกนี่ไอ้เจ้าเขียวเนี่ยบ่ได้ดีรอดเลยนี่แล้วสาวมัดใส่โดดมาต่อไปเอาจังๆมาดูเขียวสับมัดก่อนชกหลายคนก็ชี้ไปที่ไทสันนะครับว่าจะกดน็อกกุหลาบดำครับแต่ไม่เป็นซะอย่างนั้นแหละฮะ เปิดมานี่เจ้าเขียวนี่สาวเซ่บักย่างจังพี่น้องมึงดู ไปกดไปแช่นกันมาแต่ไหนเนาะ สับโอ้ไทสันนี่แกตั้งรับแทบจะไม่ได้หายใจเลยครับโอ้กุหลาบดำวันนี้ก็สาวหมัดรัวเป็น M16 เลยครับ ดูครับไม่มีอย่างอื่นเลยครับหมัดอย่างเดียวครับเอาเข่ายกมาทีหนึ่งครับนี่ครับจากนั้นก็หมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาทุบไปทุบมานวดไปนวดมาครับชักเริ่ม จัดตัวงอไปเหมือนกันครับไทสันครับ เนี่ยช่วงปลายยกแรกครับเนี่ยแฟนมวยครับครบยกนี่กลายเป็นว่าไทสันครับกรรมการดูแล้วนี่ไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมชกต่อครับถูกจับแพ้ไปครับเท่ากับว่าพ่ายน็อกยกแรกครับ เป็นกุหลาบดำชนะน็อกไปครับแต่ว่าไม่ได้โบนัสครับซึ่งคุณชาตรีให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าอาจจะเป็นการที่ต่อยแล้วก็ใช้หมัดเยอะจนเกินไปครับใช้หมัดเยอะจนเกินไปไม่ได้ออกอาวุธมวยไทยที่สวยงามครับก็เลยไม่ได้โบนัสไปในไฟนี้ฮะสำหรับเจ้าเขียวกุหลาบดำครับ ไฟหน้าว่าใหม่ครับไปลุยกันต่อคู่ที่7ครับเมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ เจอกับยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะครับนักชกจากไทยด้วยกันแล้วครับ กติกามวยไทยรุ่นแคชเวทครับ138 ปอนด์ครับเป็นการเจอกันภาคที่3ครับ2ไฟแรกนี้เจอกันในรูปแบบมวยไทย5ยกครับเป็นเจ้าขุนศอกผีดิบครับจากบุรีรัมย์ครับเมืองไทยนี่ชนะรวดมา2ไฟครับ มาดูภาค3ต่อย3ยกนวมเล็ก4อ่อนครับเป็นอย่างไรครับไอผีดิบเมาแอนเมาแอร์เลยได้พี่น้องโดนมัดตู้ครับโอ้แต่แกก็ใจสู้จริงๆครับโดนเยอะครับ ยอดเหล็กเพชรก็ นี่ฮะพอได้ยก2มายก3มาโดนเข่าเยอะครับดูครับ ได้เมายก2แต่ยก3นี่โดนยัดเข่าไอ้ศอกขุนศอกผีดิบวันนี้กลายเป็นเข่าผีดิบซะแล้วครับ ดูครับเมืองไทยสับศอกครับเอา โยนเข่าขวา เย็บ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 โอ้นี่แกต่อยแบบว่าเอาเข่ามาแลกกับหมัดเลยครับดูครับ ยกเป็นถึงนะฮะยัดเข้าไปอีกที มาบังดูยัดไปบังดู เตะซ้ายคืนเอาโอ้วันนี้ยอดเหล็กเพชรก็เต็มถังจริงๆครับอึดใช้ได้ครับ สุดยอดทั้งคู่เลยฮะศอกซ้ายครับมาศอกมาศอกกลับไม่โก้ครับกัดคืนศอกซ้ายมา ดันสับศอกซ้ายสับศอกขวาคืนเอา ซัดกันไป เอาให้มั่นสุดขีดไปบังดูโยนเข่าขวาไป ยอดเพชรขยับขยับจับโอ้โดนเข่าขวาอีกทีครับเตะซ้ายไปยัดเข่าขวามา ยอดเหล็กเพชรขยับขยับขยับหาจังหวะจะต่อยมาแต่โดนแข้งขวาพาดขึ้นก้านคอโยนเข่าขวาอีกทีครับโอ้โห วันนี้นี่ ไอ้ขุนศอกผีดิบครับมีเข่าเป็นอาวุธนำแหละฮะโอ้ยโดนช่วงปลายยก3ครับโดนเหมือนกันครับ ทุบซ้ายศอกซ้ายโดนซ้ายคืนครับมา โอ้แลกกันถึงใจจริงๆครับ สุดๆไปเลยครับคู่นี้ฮะ โอ้โหแลกกันชนิดที่ โอนไปเอียงมาครับโดนหมดยกที่3สุดท้ายครับดูครับ นี่ฮะ แสดงความดีใจเต็มทางครับมาแล้วครับขึ้นมาแล้วนี่ฮะ เป็นทางด้านของเมืองไทยครับภาค3ก็ยังคงคว้าชัยครับแล้วก็คู่นี้นี่ก็ ต่อยกันได้ดุเดือดแบบนี้ครับคุณชาตรีก็มอบโบนัสให้ทั้งคู่ครับคนละ 350,000 บาทครับ ปรบมือให้เลยครับ สุดยอดครับผมไปลุยกันต่อคู่ที่8ครับ เสกสรร อ.ขวัญเมืองครับเจอกับอาเมีย นาซูรีครับนักชกจากเป็นลูกครึ่งครับมาเลเซียอิหร่านครับต่อยกันกติกามวยไทยรุ่น catchweight ครับ140 ปอนด์ครับ เสกสรรคนไม่ยอมคมนี่เป็นไฟที่6ใน ONE ลุมพินีครับ5ไฟที่แกชนะรวดมาแล้วก็คว้าโบนัสทั้ง5ไฟรวดครับ ไฟนี้เป็นไฟที่6ดูว่าจะเก็บโบนัสได้เป็นอีกหนึ่งไฟหรือเปล่าครับรวมถึงชัยชนะจะเก็บได้ไม่ ได้แล้วครับไฟนี้งัดศอกแล้วครับ สับขึ้นสับมา แลกกันสี่ กลับเอาโอ้โดนศอกครับจังหวะนี้ ยังไปเหมือนกันครับมีศอกกลับโอ้โหนี่แก เอาแต่สีหมุนไปนี่ดูนี่ เสกสรรก็วันนี้ก็มาสารพัดอาวุธเหมือนเดิมครับดูโอ้โหวันนี้มีลูกแข็งแกร่งแข็งแรงด้วยครับบังสันครับ ก็ยังใช้พละกำลังเหมือนเดิมครับไปกับใครก็ เอาแรงเข้าว่าฮะหมัดเท้าเข่าศอกก็มีครับโอ้ย เสียบโอ้ย หัวจิตหัวใจก็ เกิน 100% จริงๆครับสำหรับเสกสรรคนนี้ฮะคนไม่ยอมคนครับ เสียงเชียร์นี่ดังลั่นสนามมวยลุมพินีเลยครับ แหมเป็นนัดใหญ่ที่คนนี่ชมแน่นสนามแล้วก็เสียงเชียร์ดังมากๆครับแฟนมวยครับ บรรยากาศในสุดยอดครับก็หมดยกที่3สุดท้ายครับ สู้กันได้สุดมันครับสุดท้ายเป็นทางด้านของเสกสรร อ.ขวัญเมืองครับ เอาชนะไปได้เก็บชัยเป็น6ไฟติดต่อกันในศึกวันลุมพินีครับสำหรับเสกสรร อ.ขวัญเมืองแต่ว่าไฟนี้นี่ ไม่ได้โบนัสนะครับสำหรับบังสันครับไปลุยกันต่อที่คู่เอกครับคู่ที่หลายคนรอคอยครับรวมถึงตัวผมเองด้วยฮะรถถังจิตรเมืองนนท์ครับเจอกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9ครับ เป็นอีกคู่ที่ไม่คิดไม่ฝันแหละฮะว่าจะได้ชมคู่นี้นี่ต่อยกันได้เร็วขนาดนี้ครับ แคล้วคลาดกันมาหลายครั้งครับเกมมาพลิกในช่วงจังหวะยกแรกครับ เกมมันมาทำให้เกมเดือดเพราะว่าจังหวะที่รถถังนี่ได้โอกาสสับศอกครับโอ้ โหดูครับเลือดเริ่มไหลซิบๆออกมาแล้วฮะทางด้านของซุปเปอร์เล็กครับยกแรกนี่ได้แผลแตกครับโอ้หน้าอ่วมแบวครับ ดูครับกรรมการดูแล้วเลือดไหลเยอะครับต้องเบรกเกมครับให้กับทางแพทย์สนามครับมาเช็คบาดแผลซะหน่อยครับ แต่เลือดออกเยอะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ในจุดที่เรียกว่าอันตรายครับ ทางแพทย์สนามดูแล้วก็ลงความเห็นนะครับว่า สามารถให้ทำการแข่งขันได้ต่อครับ จากนั้นนี่ก็พอซุปเล็กได้เลือดก็บ้าเลือดครับ สับศอกครับโป้แลกกันเดือดแล้วครับคู่นี้ครับ ก็แฟนมวยดูแล้วครับบางคนก็ เรียกว่าดราม่ากันอยู่เหมือนเดิมครับตามสไตล์คนไทยนั่นแหละฮะจริงๆผมว่ามันเป็นเกมกีฬาดูให้สนุกครับ บางคนก็ไปบ่นไปด่านักมวยอะไรต่างๆนานาครับ ก็เห็นใจนักมวยบางคนก็แหมเกินเลยจนเกินไปนะก็ดูให้สนุกๆแล้วกันครับแฟนมวยครับดูสิครับ น้องๆสองคนนี้ก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่จริงๆครับจริงๆคู่นี้เนี่ยจะต่อยกันในรุ่น135แต่จะมาจัดได้โดนนับก่อนเลยครับรถถังมันช่วงยก2ครับ แหม นี่ฮะยก2เกมเปลี่ยนเพราะว่า มาเสียนับยก2ครับรถถังครับอย่างที่บอกครับตอนแรกคู่นี้จะต่อยกันชิงแชมป์รุ่นฟลายเวทครับ135แต่ว่าซุปเล็กนี่ทำน้ำหนักไม่ได้ครับ เลยได้ต่อยกันใน รุ่น140ปอนด์ catchweight super fight ครับแต่แลกกันเดือดสมค่าตัวจริงๆครับนี่ฮะ ถือว่าเป็นนักสู้เบอร์ต้นของโลกทั้งคู่ครับ ก็พยายามแลกเต็มที่แล้วฮะรถถังครับแต่ไปเสียเปรียบช่วงจังหวะยก2ที่โดนนับนั่นแหละฮะ ก็ซุปเล็กก็เลือดได้เลือดจริงๆครับอาบหน้าเลยครับ โหดยกที่3สุดท้ายโอ้โคตรมันครับ ผมให้คู่นี้นี่เอาไปเลยครับ5ดาวครับความมันเต็มที่ครับสุดยอดครับคนที่ตีตั๋วไปดูคู่นี้ก็คุ้มแล้วครับ ต่อยกันได้สมศักดิ์ศรีแล้วก็ คุ้มเขาเรียกว่าคุ้มค่าตัวจริงๆครับ ก็ สุดท้ายแล้วครับ เป็นทางด้านของซุปเปอร์เล็กครับ เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์ครับหลังเกมนี้ก็ อย่างที่บอกครับมีดราม่าครับจากจังหวะที่อาจจะเป็นบางคนก็บอกว่าเหมือนจะไม่น่านับบางคนก็บอกอาจจะ นับถูกต้องแล้วล่ะนะก็ต่างคนต่างมุมมองนั่นแหละฮะซึ่งหลังเกมครับคุณชาตรีก็ให้สัมภาษณ์ถึงมวยคู่นี้นะฮะว่าก็มีโอกาสครับที่จะนำมวยคู่นี้นี่มา rematch กันอีกครั้งครับเป็นการชิงแชมป์มวยไทยนี่แหละฮะอาจจะเป็นนัดใหญ่ที่กาตาร์ปลายปีครับก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะได้ชกกันจริงๆหรือเปล่าครับนี่คือทั้งหมด9คู่ครับน็อกไป4คู่ครับจ่ายโบนัสไป 2,100,000 บาทนะครับนี่คือผลการแข่งขันของนักชกไทยในศึกวันลุมพินี 34 เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับผมบิมรีพอร์ตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ